Messi. And the counter is on. Nicely measured pass. He's in! Hits one! It's of turning two into three. And here's the chance to counter. It's through the middle. He's got Easily dismissed, having made the run and not getting it down. Ball. Big chance! It's the through ball. It's a
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็พบกับ UkeepUp อีกแล้วนะครับ เปิดแบบนี้มันไม่คุ้นเลยวะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่เรานะต้องใช้คำว่าพบกับนะครับ ต้องใช้คำว่าพับกบแฮ่ไม่ใช่นะครับผม โอเค ขออีกทีนึงสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีก เช่นเคยนะครับผมก็ต้องแบบนี้นะเป็นสไตล์ช่องไปแล้วนะครับ ก็นะครับผมวันนี้ก็ตามคำพูดตามสัญญานะครับว่าผมจะมารีวิวฮาแลนด์ตัวล่าสุดตัวฟีเจอร์นะครับผมก็จากที่ผมได้ลองเล่นไปหลาย ๆ เกมเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าฮาแลนด์ตัวนี้นะครับโคตร god นะครับผมไม่มีไม่ได้จริงๆนะครับผมและออกง่ายด้วยนะ ผมเปิดแค่100เดียวได้เลยนะครับผมซึ่ง ฮาแลนด์ตัวนี้นะครับข้อเสียผมก็อยากจะบอกเลยว่ามันมีเรื่องความคล่องตัวนะครับ เรื่องการจับบอลยาว การ จับบอลแล้วช้าไปกับบอลช้านะครับ แต่ถ้าเกิดความเร็วอย่างนี้นะครับผมพูดเลยว่าเร็วมาก แต่ว่า ก็ข้อเสียนักเตะตัวใหญ่หลาย ๆ คนก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องการจับบอลเรื่องการคล่องตัวอะไรอย่างนี้อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผม ก็มาดูฮาแลนด์นะครับเป็นประวัติข้อมูลของเขานะครับ ข้อมูลของเขานะครับ ไม่ใช่ประวัตินะเป็นข้อมูลนะครับ ข้อมูลนะครับส่วนสูง 194 นะครับ อายุ 20 ปีนะครับผมซึ่งอายุน้อยกว่าผม 2 ปีนะครับ แต่ว่าแม่ง ทุกวันนี้แม่งระดับไหนแล้วจับตังค์เป็น10เป็นร้อยล้านนะครับผมผมยังอยู่ 10 บาท 20 บาทอยู่เลยนะครับผมถนัดเท้าซ้ายนะครับ แล้วก็ ค่า player cost นะครับ 50 เลยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้นะฮะ เลเวลนะครับทำเลเวล max อยู่ที่เลเวล 44 นะครับ ก็กินตั๋วอัพเลเวลค่อนข้างเยอะนะครับ ตั๋วแสนประมาณ 2 ใบถึง 3 ใบได้นะครับ พลังนะครับตันอยู่ที่ 100 นะครับ เล่นตำแหน่ง CF นะครับผมเล่นตำแหน่ง SS ได้แต่ต้องเพิ่ม skill ความถนัดของเขาไปอีกนิดนึงนะครับผม ก็มาดูนะครับผมสไตล์ของฮาแลนด์นะครับเป็นสไตล์ possession game นะครับผมเล่นบอลยาวนะครับ ซึ่งผมลองเล่นแล้วนะครับ หนูก็เล่นบอลสั้นก็พอได้นะครับ แต่ก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็ม 99 ถึงจะเก่งมากกว่านี้นะครับ เล่นบอลยาวนะครับ แล้วบุกจากด้านข้างนะ ซึ่งผมพูดเลยนะ ผมไม่ได้ชี้โพงให้กระรอกนะครับฮาแลนด์นะครับผมลงครึ่งหลังโยนยาวแม่งโคตรโกงนะครับ แบบสาดขึ้นหน้าอย่างเดียวฮาแลนด์แม่งหายหายหายแน่นอนนะครับ ผมไม่อยากแนะนำให้ใครเล่นนะครับ แต่ว่า ฮาแลนด์ตัวนี้เอาพุ่งตรงนะครับ โยนยาวแม่งโกงมากนะครับผมก็พูดแค่นี้ใครเจอฮาแลนด์ก็ระวังลูกโยนไว้นะครับ ปรับ defensive กันไว้ดีกว่านะครับผม ก็การยืนตำแหน่งนะครับ เป็นการยืนตำแหน่งแบบยืดหยุ่นนะ เป็นอิสระนะครับผมก็ขึ้นลงได้ตามสไตล์ของตัวเองนะครับ ยืดหยุ่นนิดนึงนะครับตัวนี้ เกมรับนะครับเป็นเกม pressing นะครับผมซึ่งเกมรับก็เป็นตัวเข้าบีบไวนะครับผม มาดูค่าพลังกันบ้างนะครับโอ้การเล่นเกมรุกนะครับ 98 เลยนะครับ ball control นะครับแล้วก็ dribbling นะครับก็อยู่ที่ 87 กับ 90 นะครับผมว่าผมยังมองว่า มันเยอะนะ แต่ว่าเล่นจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับด้วยความคล่องตัวของนักเตะตัวใหญ่มันอาจจะ ไม่ค่อยดีนะครับผมแต่ว่าก็พอเล่นได้นะครับ ก็พอพลิกได้บังได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดให้ใช้แบบ คึงหลอกแบบหมุนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบพวก กาก้าเมสซี่อะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้นะครับ พวกลูมินิเก้อะไรเงี้ยเขาจะคล่องตัวมากกว่านะครับ จ่ายบอลสั้นบอลยาวนะครับผมก็ 88 85 นะครับจ่ายบอลก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ finishing นะครับ 99 นะครับผม จบสกอร์โคตรโหดนะครับ ลูกโหม่ง heading นะครับ 82 เองเหรอครับเนี่ย ส่วนสูงกับการโหม่งแล้วมันโคตรขัดกันนะครับ มันขัดกันมากเลยสำหรับส่วนสูงนะครับลูก curve นะครับลูกปั่นโค้งๆ81 เท่านั้นนะครับ ก็ปั่นไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยเห็นเขาปั่นนะครับ นี่นะครับผมมาดูความเร็วนะครับ 99 ออกตัว 97 นะครับโอ้โหแถบนี้แม่ง ฟ้าเลยนะครับ ก็ เร็ว 99 นะวิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วมากนะครับ แต่ออกตัว 97 ก็อาจจะทำให้แบบดูช้าไปนิดนึงนะครับสำหรับนักเตะ ความเร็วมันก็อาจจะเป็นต่อนะครับ แต่ว่าเรื่องการออกตัวนี้ถ้าเราออกตัวยิ่งออกตัวเร็วนะครับยิ่งทำให้นักเตะมันดูวิ่งไวกว่านะครับ เพราะว่าช่วงกระชากช่วงหนีนะครับมันจะดีกว่านะครับผม Kicking Power นะครับ 99 นะครับ ยิงแรง 99โหยิงคม 99 มันจะโหดเรื่องจบสกอร์นะครับตัวนี้นะครับ กระโดดนะครับ 97 แล้วกระโดดนะครับ 97 แต่ว่ามันขัดกับลูกโหม่งโหม่งแค่ 82 นะครับ คือมันขัดกันเฉยนะครับ แทนที่มันจะโหม่งสัก 90 92 นะครับ 90 ถึง 95 อย่างนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับ 99 นะครับการเข้าปะทะนะครับ 99 แข็งแกร่งนี่สุดๆนะครับ คือเบียดบังได้นะครับ นี่นะครับจุดเด่นเลยจุดที่ผมบอกแล้วมันคือข้อเสียของฮาแลนด์ในการครองบอลนะครับ คือ balance นะครับไม่ค่อยดีนะครับ balance แค่ 78 นะครับ ซึ่งมันทำให้ฮาแลนด์มันหมุนบอลแล้วก็ไปกับบอลแบบ พลิกแบบลูกเร็วๆ ไม่ค่อยดีนะครับ มันก็ทำให้รู้สึกว่าฮาแลนด์มันมีข้อเสียตรงนี้เรื่องจับบอลมันก็จะจับบอลยืดยาวไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มาดู stamina นะครับ stamina 92 นะครับ ก็เล่นได้ทั้งเกมนะครับผม เท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ก็ฟอร์ม 3 นะครับ พอเล่นได้นะครับ แล้วฟอร์มนักเตะก็อยู่ที่ฟอร์ม 6 นะครับผม ก็เท้าข้างไม่ถนัดข้างขวาก็ยิงได้นะครับ ยิงคมอยู่นะครับโอ้ก็ประมาณนี้นะครับ มี skill นะครับ skill โหม่งนะ heading นะครับ chip shot control นะครับผม long range shooting นะครับ rising shot นะครับ โอ้ acrobatic finishing นะครับ heel tap นะครับผม first time shot นะครับ คือยิงจังหวะแรกนะครับผม skill penalty นี่คือ skill น่าจะเป็นจุดโทษนะครับผมน่าเป็น skill ยิงจุดโทษ แล้วก็มี skill super sub นะครับ fighting spirit นะครับเลือดนักสู้นะครับผมก็ในเตะที่เวลาบอลพลาดก็อาจจะแบบไม่หยุดวิ่งนะ จะวิ่งเลยนะครับ ก็จะมีบางจังหวะที่ให้เห็นในเกมนะครับว่าจังหวะแบบเหมือนเขาคืนหลังนะครับ บางตัวนะครับพอเขาคืนหลังอ่ะบอลมันอยู่ใกล้ๆเราแต่มันไม่เข้าไปเล่นนะ แต่ถ้าตัวนี้นะครับถ้าบอลมันอยู่ใกล้ๆมันวิ่งโฉบเลยนะครับคือแบบต่อให้กองหลังเขาคืนประตูก็วิ่งโฉบได้นะครับผม ก็มาดูสไตล์ของเขานะครับเป็น goal poacher นะครับผม สายรอยิงบุกยิงมันอยู่แล้วนะครับกองหน้าแบบเต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็วิ่งหาช่องดีอยู่แล้วนะครับ ความเร็วก็พอมีความเร็วมีเลยไม่ใช่พอมีพูดผิดอีกความเร็วมันโคตรดีนะครับผมเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมโอเคผมสำหรับ ฮาแลนด์นะครับผมเอามาเล่นกับโค้ชนี้นะครับผม ก็เป็นสไตล์ counter attack นะ แต่ผมจะพยายามเล่นของเขานะผมชอบนักเตะครับผมชอบโค้ชตัวนี้นะครับผมก็เลยจะเอาเขามาเล่นให้ได้นะครับ ส่วนเทคนิคแผนนะครับผมใช้เป็น offensive tactic นะครับผมไม่ได้ใช้เป็น defensive นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การรีวิวค่าพลังนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวในเกมกันนะครับ ไปรีวิวใน ranking กันนะครับว่า ฮาแลนด์ตัวนี้นะครับจะโหดขนาดไหนนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับไปจับคู่ ranking กันนะครับผม let's go bye ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจับคู่ ranking กันแล้วนะครับผม ranking ผมก็ลดไปนิดนึงนะครับจากเมื่อวานนะครับผมก็ จริงๆแล้วมันขึ้นมาประมาณ1,550แล้วนะครับแต่ผมแพ้2เกม 3 เกมแล้วก็ร่วงเลยครับ วันนี้เราก็เจอกับ rank 1,352 นะครับผมก็ rank ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ห่างกันมากนะครับผมก็จะได้วัดฝีมือกันนะครับผม ฝั่งเขานะครับมาเป็น full team feature นะครับ ส่วนฝั่งผมนะครับก็เกือบ full icon นะครับ มีฮาแลนด์เข้า มาแทนตัวหนึ่งนะครับผมก็บอกเลยว่าฮาแลนด์นี่ก็โหดไม่ต่างจากไอคอนเลยนะครับ ความรู้สึกเล่นฮาแลนด์เหมือนคล้ายๆกับเล่นอาร์เดโนนะครับแต่อาร์เดโนจะคล่องตัวกว่านะครับผมแต่ว่าอาร์เดโนก็แลกมาด้วยเหนื่อยไวกว่านะครับผมใจผมอยากกลับมาเล่นอาร์เดโนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นผมเล่นเขาไม่ได้จริงเพราะเขาเป็นนักเตะไม่มีสไตล์นะผมก็เลยไม่ค่อยชอบในตอนนั้นนะครับผมก็เลยไม่ได้เล่น แต่ทุกวันนี้นะผมอยากลองเล่นเขามากๆนะเพราะว่าสายสั่งตายมันคมแล้วความรู้สึกผมเล่นอาร์เดโนผมไม่ได้เหมือนว่าเล่นอาร์เดโนนะผมชอบจินตนาการว่าผมจะเล่นโด R9 นะครับแต่ว่า ก็คงต้องรอให้เขาเอากลับมาใหม่นะครับ หรือไม่ก็เอาโด R9 มาแทนเลยนะครับผม <laughs> ก็หวังให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าโด R9 นี่ลิขสิทธิ์ก็ทางฟีฟ่านี่ก็น่าจะกำไว้แน่นแต๊ดเลยนะครับผมแน่นแต๊ดนะครับใช้คำว่าแต๊ดนะแต๊ดนะครับผม ไม่ใช่คำนั้นนะนะครับผมห้ามผันเปลี่ยนนะครับทุกคน มาครับผมเริ่มเกมนะครับผมบอลอยู่ที่ลุคชอครับ จ่ายซูฟติครับดิแคไลท์ จ่ายมาให้กับคิมมิชครับ ซันโชขึ้นมา
Is also
อาโนจ่ายมาซานโชครับ อาโนข้ามมาครับคุโบะบังไว้ก่อนนะครับผมบังพยายามบังไว้นะ
for their tickets as soon as we
อันนี้ผมไม่ได้เอามาเล่นเป็น super sub นะครับผมลองเล่นเต็มเกมนะครับผมอุ้ยจังหวะนี้เกือบโดนครับโรนลโดมงติดเซฟครับโอ้โหจังหวะเมื่อกี้นี้โรนลโดสไลด์ตัวมงสวยครับแต่ว่ามุมมันแคบไปนิดนึงนะครับ ใส่ขึ้นมาครับลีโอเนลเมสซี่ฮะ เดวิดแบ็คแฮม จ่ายขึ้นมาให้กับฮาแลนด์ครับฝากฮาแลนด์ไปก่อน กาก้าครับเมสซี่ขึงแล้วจะหลอกสักหนึ่ง skill นะไม่หลอกไม่ทันครับผม คาฟูครับ จ่ายออกข้างมา แล้วลูกชอแต่บอลได้เอาจังหวะนี้แบ็คแฮมครับแล้วตามมาเก็บบอลไว้ทันแล้วบอลถึงกาก้าลองยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับจากริคาโดกาก้า เป็นลูกของแบ็คแฮมเปิดมาด้วยความขยันนะวิ่งไปแล้วโอ้โหจ่ายบอลลอดดากเขามาแล้วก็เรียบร้อยครับริคาโดกาก้าครับผมเป็น1-0ครับ แล้วก็มีการหยุดเกมนิดนึงครับผม ก็เดี๋ยวมาพูดสไตล์ของฮาแลนด์กันก่อนนะครับผมว่าฮาแลนด์ตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ใช่สาย one-two สายแทงทะลุช่องหรือว่าสายโยนนะครับแบบสาย skill สายเลี้ยง ผมไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่าฮาแลนด์ไปกับบอลได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ต้องเป็นสายแทงทะลุช่องนะครับสายหาช่องสายโยนนะครับผม สายเปิดมงนะครับผมอันนี้ก็ผมก็แนะนำนะเปิดมงก็ค่อนข้างดีเพราะฮาแลนด์มันตัวใหญ่นะครับผม โอเคครับกลับมาสู่เกมนะครับผมก็ถ้าใครที่ชอบเล่นบอลเลี้ยงๆตัวคล่องๆเร็วๆเหมือนพวกโรมาริโอโอเว่นอะไรพวกนี้นะครับก็คงจะไม่เหมาะกับฮาแลนด์นะเพราะว่าฮาแลนด์มันเป็นสายแบบอุ้ย โดนอาโนครับหักหลอกมาจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเปิดเข้าไป ถึงมือปีเตอร์เช็คนะครับเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะครับก็ไม่เหมาะกับสายฮาแลนด์นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่น skill หรือว่าใช้ความคล่องตัวจากนักเตะนะครับก็ฮาแลนด์ มันเอาไว้พลิกไว้บังอย่างเดียวนะครับผมมันดีกว่าเอามาเลี้ยงนะครับ ฮาแลนด์ครับแต่เข้ามาข้างในแล้วเนี่ยผมพยายามที่จะ ลองด้วยความคล่องตัวนะครับแต่ว่าฮาแลนด์ก็ยังช้าอยู่นะครับเรื่องความคล่องตัวของเขานะเพราะ balance เขาน้อยนะครับ ออกข้างไหมครับ นี่1-0อยู่นะครับผมนาทีที่26แล้วนะครับก็ผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมเกินครึ่งมาแล้วนะครับผม เมสซี่ครับ ฮาแลนด์พลิกมาขึงกลับขึงดึงนี่อุ้ยเข้าหนักไม่ฟาวด้วยครับ โอ้จังหวะเมื่อกี้นี้เข้าโดนบอลนะแต่ฮาแลนด์ผมปิวอ่ะ <laughs> โอ้ปิวเฉยนะครับ แต่ขึ้นหน้ามาครับริคาโดกาก้ามาเลีโอเนลเมสซี่ครับฮาแลนด์ลองยิงด้วยขวาครับโอ้ไม่ตรงกรอบ จังหวะทักทายครั้งแรกของฮาแลนด์ครับข้อเท้าขวานะครับเมื่อกี้นี้เหมือนกับมีตัวประกบอยู่ด้วยนะครับก็เหมือนกับโดนกระแทกนะครับก็เลยยิงได้ไม่เต็มแรงไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับผม เขาเปลี่ยนโอบักลงมานะครับเขาเปลี่ยนโอบักลงมาแทนอลิซอนนะครับผม
Alexander Arnold.
อาโนครับ จ่ายขึ้นมาคิมิส เข้ากลางดีแคนไลฟ์ ลุคชอ
Between the sides.
ตอนนี้ฟอร์มดีมากนะครับแต่ค่าพลังนักเตะในเกมยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมก็เลยยังไม่อยากใช้นะครับ แล้วจังหวะนี้ทะลุมาถึงโรนัลโดได้ยิงครับลากปีเตอร์เช็คออกมาดักมุมไว้หมดแล้วนะครับ ดูติดบล็อกครับแต่ยังได้อยู่ครับ เมสซี่ครับจังหวะนี้ฮาแลนด์หาช่องครับดูความหาช่องฮาแลนด์ทะลุมาแล้วโล่งๆฮาแลนด์เข้าซ้ายแล้วยิงนิ่มๆครับ1-0ครับโอ้โห นี่ครับผมการหาช่องของฮาแลนด์ดูเลี้ยงลายครับเลี้ยงลายดีมากครับแล้วก็หลุดมาอย่างนี้ก็ไม่เหลือครับเข้าซ้ายฮาแลนด์เรียบร้อยเลยครับ1-0 2-0นะครับผมขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ผมพูด1-0ใช่ไหม ฮาแลนด์ยิงลูกที่1นะครับแต่เป็น2-0นะครับผม ก็ <laughs> ขำว่ะนะครับผมก็พากผิดจริงๆแล้วนะครับขออภัยจริงๆด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะทุกคนอันนี้ผมเน้นย้ำทุกคลิปนะครับผมไม่ได้ตั้งใจนะพอผมนึกออกก็ผมก็มาพูดเตือนในคลิปตลอดนะครับว่าผมไม่ได้ตั้งใจมาครับผมดีแคนไลท์ครับ ลุกชอ ขึ้นมาฟิโฟเดนครับ โฟเดนโดนตัดบอลได้ครับจากเลโอเนลเมสซี่ครับไปแล้วฮาแลนด์เบิร์น one two กับกาก้า one two ฮาแลนด์กาก้าขึ้นมากาก้าฮาแลนด์หลุดอีกแล้วครับจังหวะนี้ฮาแลนด์โอ้โหเล็ก speed ฉีกตัวมาเอาบอลโคตรดีครับเป็น3-0ครับโอ้โหดูครับเบิร์น one two one two มาคืนไปเอ้าเขากดข้ามนะครับแล้วก็จังหวะที่กาก้าผมส่งคืนไปแล้วฮาแลนด์มันฉีกตัวออกมารับบอลนะครับโอ้โหคือ ชอบมากเลยนักเตะสไตล์นี้นะแบบ ไม่รอบอลให้เข้าไปหาตัวนะคือฉีกออกมารับแล้วก็มีช่องเล่นแบบโล่งๆนะครับผม ก็ยังเป็นนักเตะชุดนี้อยู่นะครับบอกเลยว่าฮาแลนด์พลัง100นะครับถ้าเราไม่มีนี่ พลาดนะเพราะว่ามาเป็นฟีเจอร์ครั้งแรกนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาอยู่ในลีก ฝรั่งไม่ใช่ดิลีกเยอรมันนะครับแล้วมันก็ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผมก็อาจจะทำให้เขาไม่ได้มาอีกนะครับผม ตอนนี้ก็ซื้อเก็บไว้นะครับผมว่าจะสุ่มซานโชด้วยนะครับเอามาเล่นปีกสักหน่อยนะครับเอามาเปิดมง เลีโอเนลเมสซี่ครับคืนมาสวยครับ แต่มาคุโบะครับฮาแลนด์หักเข้าขวาเข้าซ้ายแล้วยิงเต็มข้อโอ้โห4-0ครับฮาแลนด์เฮ้ยเกินนะครับเจ้าหูจังหวะนี้คือจ่ายมานะครับแล้วให้ฮาแลนด์แตะออกซ้ายมาแล้วเข้าซ้ายครับหายเลยครับผม 4-0 แล้วนะครับฮาแลนด์กดแฮตทริกไปแล้วนะครับโอ้โห เขาก็ไม่ได้แรงน้อยนะ
He's a bit unlucky in that
ฝั่งตรงข้ามผมก็แรง 3,000 กว่าจะ 4,000 แล้วนะครับเอ้ยจะ 1,400 นะครับ 1,300 กว่าจะ 1,400 นะครับก็ไม่ได้น้อยเลยนะ ฮาแลนด์อีกแล้วครับจังหวะนี้ลองวัดความคล่องตัวครับเนี่ยมันไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่นะ ฮาแลนด์จะเป็นคนที่เลี้ยงบอลยาวนะครับแตะบอลยาวนะไม่ค่อยติดเท้าเหมือนพวกเมสซี่พวก ตัวคล่องๆนะครับผม
Determination needed to be greater than the obstacle he was facing.
มา ให้กับโฟเดนครับอ๋อจังหวะนี้ริคาโดครับ แย่งบอลมาได้ฮาแลนด์โอ้ยจะบอลยาวไปนิดนึงครับ ก็จังหวะแบบถ้าเล่นจังหวะเดียวคือไม่หลุดก็จะเอามาเลี้ยงอะไรอย่างงี้ก็ค่อนข้างยากนะ แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่เล่นฮาแลนด์ได้ดีก็คือบังและยิงนะครับ ฮาแลนด์ครับรอเพื่อนครับรอหาคนฝากก่อนไม่มีใครฝากเลยนะครับ โอ้จังหวะนี้เอายังได้อยู่ครับฮาแลนด์บอลตกมาฮาแลนด์ยิงจังหวะนี้ติดเซฟครับโอ้โหจังหวะยิงครับมีไม่ได้นะ อันตรายนะครับฮาแลนด์ได้ใส่เต็มข้อนี่คือแบบเตรียมโดนนะครับผม ตรงนี้ครับซานโชครับโดน คาร์ลอสแย่งมาได้ครับ คูโบ จ่ายมาเมสซี่ครับ กาก้า ฮาแลนด์กาก้าอีกครั้งหนึ่ง จ่ายทะลุมาฮาแลนด์ฉีก speed แล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหมุมแรกโอ้โหเกิน อุ้ยโหดเกินเนี่ยผมอาจจะเสียงดังไปนิดหนึ่งครับผมตื่นเต้นครับผมได้เล่นนักเตะเก่งโอ้โหดูดิ ตะข่ายแทบขาดนะจริงๆแล้วผมอยากทำอีเวนต์ล่าฟีเจอร์ ชุดนี้ทั้งชุดเลยนะครับแล้วเอามาลงทีมเดียวนะครับเพราะว่าตำแหน่งมันค่อนข้างครบนะครับผมอยากลองเอามาทำเป็นคอนเทนต์ดูว่า เอาทุกตัวมาลงตำแหน่งนะแต่ว่าไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่าครับทองจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม แต่มาโนครับ โฟเดนโอ้ตอนนี้5-0ไปแล้วนะครับฮาแลนด์4ลูกแล้วอ่ะโอ้โหโคตรโหดนะครับ ก็ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันโหดขนาดไหนครับยกมาจังหวะนี้ฮาแลนด์ครับแล้วจังหวะนี้ครับผม speed คืนมาแล้วเรียบร้อยไหม ชนเสาครับ จังหวะ speed ไปแย่งบอลนะอันนี้คือเขาคืนบอลให้กองหลังเขานะแต่กองหลังเขาเหวอนะครับฮาแลนด์ก็ยังวิ่งมาทำตามช่องตามทางอยู่แล้วก็วิ่งโฉบนะครับ โอ้โหยังเบิกประตูที่6ไม่ได้นะครับยังเป็นประตูที่5ของฮาแลนด์ไม่ได้เบิกประตูที่6ของทีมไม่ได้นะครับผม จังหวะนี้ครับฮุมเมลครับมองมา ดีแคนไลท์ครับดีแคนไลท์ค่อยๆจ่ายสั้นมาที่โฟเดนครับ ฮาแลนด์รอครับผม เจดอนซานโชครับขึงแล้วรอ อาโนครับเติมมาแล้วเปิดเข้ามาข้างในให้กับอันซูฟติครับแต่อันซูฟติโมงไม่ถือครับเอ้ยไม่ถูกนะครับผมแหมตกเครื่องนิดนึงครับ ไม่ถูกก็ได้นะครับเป็นภาษาอีสานนะครับผมมงมาถือครับผม จังหวะนี้ครับโอ้โหเดี๋ยวพากเป็นภาษาอีสานทบอ เจดอนซานโชโอ้โห double touch ครับแล้วจังหวะนี้ยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับผมเป็นเจดอนซานโชครับตีไข่แตกให้กับทีมเขาได้นะครับ ก็โอ้มี double touch ด้วยนะครับนี่โอ้โหหลอกมาสวยครับแล้วยิงด้วยขวาครับลูกเลียดๆเลยครับ เป็น5-1นะครับผม ก็ต้องยอมใจทางสปิริตของคุณพี่คนนี้นะครับผมก็ถ้าตอนแรกผมจะอ่านชื่อเขาผมอ่านไม่ทันนะอภิชัยหรืออะไร อะไรสักอย่างนี่เลยครับ อ่านไม่ทันจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมอ่านตอนจบเกมอีกทีแล้วกันนะครับผม กาก้าครับมาฮาแลนด์ยิงด้วยซ้ายโอ้โหโคตรคม โอ้ยคมเกินนะครับผมฮาแลนด์ตัวนี้ผมพูดเลยของดีของจริงของแท้นะครับคมสัตว์นะครับผมโอ้ขออภัยสำหรับความหยาบนะครับผมคือมันใส่ลมคมจัดนะครับผมเมื่อกี้ผมพูดว่าคมจัดนะทุกคน จังหวะนี้ครับ จ่ายมา จ่ายดอนซานโชครับแล้วทดเวลา2 นาทีนะครับผม โฟเดนไปเองแล้วจังหวะนี้โดนต่อยครับบอลยังอยู่ที่เขาครับแล้วหมดเวลาครึ่งเวลาหลังเลยครับผมโอ้โหต้องบอกว่า6 ลูกนี่คือฮาแลนด์ยิงไป5 ลูกคนเดียวนะครับ แล้วก็ มีลูกแรกเป็นของลูมิเนเก้นะเป็นคนยิงเนี่ยครับผมแน่นอนครับฮาแลนด์ต้องเป็น man of the match แน่นอนโอ้โหเรตติ้ง 8.5 นะครับยิง 5 ลูกครับ โคตรโหดนะครับผมความแข็งแกร่งดีนะครับความเร็วดีความคมสุดยอดระดับพระเจ้านะครับผมความคมนี่คือผมยกให้เลยครับคมมากๆนะครับผมแบบไม่รู้จะหาคำไหนมาชมแล้วมันคมจริงๆนะครับผมโอเคผมก็ คลิปนี้นะครับฮาแลนด์ตัวนี้นะครับผมก็แนะนำทุกคนว่า ควรเปิดเก็บไว้นะครับเพราะมันมาครั้งแรกและอาจจะมาครั้งเดียวด้วยนะครับแล้วตอนนี้มันก็ท้ายซีซั่นแล้วนะครับอย่างน้อยได้เล่น3 เดือนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับกว่าจะขึ้น 2022 นะครับยังได้เล่น3 เดือนนะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ